ปลากดเหลืองฝีมือมิสเตอร์สันเอาพี่กบเอาหน่อยไหม
ได้ผมพี่ผมเปิดประเด็นแล้ว เอาแล้วครับ เอาพี่ผมมาก่อนครับเดี๋ยวผมจะตักไปครับ
อ๋อครับ ปึ๊บ ธรรมดากินอาหารใต้ไหมครับพี่สันครับ
ไม่ค่อยกิน
นี่นะคะทุกคนแกงเหลืองปลากดแม่น้ำเมยนะคะที่
สนใจมากสุดก็คือ
พอสังเกตปุ๊บ
อืม
อันนั้นพื้นเลยวางพื้นเลยก็ได้
ติดขมิ้นนะใส่ขมิ้นเยอะ
ให้มันผักก่อน
นี่บ้านผมชอบใส่ขมิ้นนะ
บ้านพวกผมก็ใส่
นี่ใส่ขมิ้นเยอะดูแต่สีเหลืองส้มเลย
ขมิ้นตลอดครับ ใช่ แถวนี้มา
ครับ ช้อนหนึ่งครับไป
เอาเลย
เอาเลย นิดๆพอนะครับของผมลดความอ้วน
โอ้ยเดี๋ยวพี่บอกเลยว่าพี่จะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
หยุดกินข้าวไม่ได้
นิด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 เกินครับ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
โอ้อะไรตก
ของ กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวมันจะพอดมไหมครับ
ของพี่กบกับพี่สันอาจจะเยอะหน่อยเพราะใช้แรงงานเยอะ เอาไม่เยอะครับ
ไม่เดี๋ยวผมเอาไว้จานดีกว่า
ของพี่กบขอมากกว่านี้8 เท่าครับ
ได้ครับเนี่ยกินข้าวเย็นข้าวเย็นข้าวเย็นโอ้อันนี้นี่ อร่อยเลยเรา
ข้าวดีครับข้าวดี
ครับผมขอบคุณครับ
ยกให้ครับยกให้
นี่
โอ้โห
กินพร้อมกับปลาเผา
มันจะไม่
โอ้โหปลาเผาเกลือ แล้วพูดเสมอครับว่ารายการเราอาจจะไม่ได้ นอนหรูเที่ยวหรูเหมือนกับชาวบ้านแต่ว่าเรากินดีตลอดครับผม
ใช่ครับผม
เพราะว่าวัตถุดิบที่ออกมาจากธรรมชาติสดๆมันไม่มีอะไรยิ่งกว่านั้นแล้ว
ถึงแม้อยู่ในป่าลึก
แต่อันนี้เมื่อกี้เราลองชิมไปแล้วแต่ว่าที่ผมอยากลองกินมากคือ ปลากดเหลืองฝีมือ มิสเตอร์สัน
คุณพงษ์เอาใบไม้มาสักอันหนึ่งอันเนี้ยหรือว่าไว้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เอาพี่กบเอาหน่อยไหม
ได้ครับผมพี่ผมเปิดประเด็นแล้ว
ปึ๊บ
เอาแล้วครับ เอาพี่ผมมาก่อนครับเดี๋ยวผมจะตักไปครับผมโอ้โห
อ๋อครับ ผมขอ น้ำแกงเลยครับพี่สันครับ
ปลากดนี่เป็นอะไรที่ผมโคตรชอบครับผม
นี่ครับนี่ครับ
เพราะว่ากระดูกมันมีที่เร็วครับผม
เชิญครับ อ๋อกระดูกมันง่ายใช่ไหม
ใช่ครับผม
ปึ๊บ ธรรมดากินอาหารใต้ไหมครับพี่สันครับ
ไม่ค่อยกิน
จบเลยครับ อ้าวพี่กบครับลองนะครับ
ขอเปิดประเด็น
โอ้โหแล้วปลาเผานี่ถ้าจะเกลือขนาดนี้นะ ค่าไตขึ้นเลยแหละ
ไม่ใช่
เอาเนื้อขาวมากินกับแกงเหลือง
โอ้โหทำไมมาอร่อยขนาดนี้ครับ
ยังไม่ได้แดก แต่เนื้อก็จะดูนะถ้าตัดมาปั๊บมันจะขาวจั๊ว หน้าเจี๊ยะ แล้วก็มีความมันอยู่แล้วปรากฏครั้งในพี่ให้เป็นเนื้อแทบจะเป็นเนื้อเบอร์หนึ่งของ ปลาน้ำจืดเลย อันนี้กดเหลืองนะกดเหลือง
หอมมากเลยพี่
เอาไหมเครื่องแกงตำเองจากบ้านน้องเพชร ลองดูครับ เผ็ดร้อน เนื้อมันฉ่ำ ลื่น เนื้อปลากดก็ไม่ต้องพูดถึงครับ มันแบบเป็นเนื้อที่แบบ ลื่น ละลายบนลิ้น แล้วก็มีความมันทางธรรมชาติเยอะ เอาจริงนะพี่ว่า ถ้าเกิดไซส์เล็กๆเงี้ยนะ คล้ายกุศลาดนะคล้ายๆกุศลาดกุศลาดโล2,800นะ
อืม
หอมมากเลย หายเหนื่อยเลยวันนี้
โอ้หายเหนื่อยเลยนะ
หายเหนื่อยเลย
ดู แล้วก็
เดี๋ยวกินไปแล้วก็คุยกันไปเรื่องแบบ เกมกลางคืนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ เดี๋ยวพี่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ กินอร่อยคือแกงเหลืองเนี่ยเราเจอข้าวร้อนๆแล้ว เราเอาปลาทอด ตัวเล็กๆทอดกรอบๆไม่ต้องอะไรเยอะนะราดแค่เกลือรสดี
สามารถใส่อันนั้นได้ไหมมะเขือ
ได้ครับ
นะ
แล้วแต่จะใส่เลยครับผักแต่อะไร
อร่อยเนาะ
ใส่
ใส่มะเขือน้ำหืมด้วย
ธรรมดาไม่ค่อยกินอาหารใต้ฮะตัวนี้อร่อยไหม
บอกว่าผมกินไม่กี่ครั้งเองนะ
เออ
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
อร่อยไหม <laughs> ไม่ต้องพูด
หอมขมิ้นเลย
แกะดูเนื้อนะ โอ้ย โอ้ร้อนร้อน ร้อนร้อนโอ้ย ดูเนื้อ เผามานี่เหมือนกับ กระพงเผาเกลือ
เนื้อมันเป็นแบบ layer เลยอะ layer ขอโทษ
ขออนุญาตนะครับอยากจะตักให้ชาวบ้านนะครับแต่ว่า
อะไร
ช่วยตัวเองแล้วกันนะครับ หิวครับ
ขอคำเลยครับ
ดูเนื้อครับอันนี้ปลาอะไรอ่ะ พี่สันนี่ปลาอะไร
ปลากกหรือกระมังก็ไม่รู้พี่
เรือ
น่าจะเป็น เดี๋ยวขออนุญาต ตะโกกตะกากตระกูลเดียวกันนะ
ตะกุกตะกากเลย
ใช่แต่บ้านผมเรียกนะ ถ้าบ้าน
เราก็ ไม่ค่อยจะได้กินนะคือเป็นปลาที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้ มีให้ซื้อกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่แต่บ้านผมถ้าแบบนี้ไปทำทอดมัน ทอดมันอร่อย
ต้องก้างเขาเยอะ
ใช่ต้องมาสับ
ต้องตัวเล็กเลย หรือไม่ก็กดทางแต่ถ้าไซส์ใหญ่อย่างเงี้ย กินยาก อาจต้อง บ้างทีๆแล้วก็ทอดกรอบเลยให้ก้างมันแบบว่ากรอบเคี้ยวได้ไปเลย เป็นไงวันนี้พี่สันที่ ตกเจอ อุปสรรคอะไรบ้าง
เยอะเลยพี่ไหนทั้งฝน ไหนทั้งน้ำ บางทีมันมาเป็นลูกอ่ะ แล้วก็ แม่น้ำเจ้าพระยาผมบอกก่อนว่าเรือผมเวลาจอดมันจะนิ่งมาก
อ๋อ
มันก็ไม่เป็นอุปสรรคเวลาจอดตกที่นี่มันไปซ้ายไปขวา
อ๋อครับ
ใช่แล้วน้ำเชี่ยว
น้ำมันแรง
ใช่ครับผม
และอุปสรรคที่สำคัญที่สุดคือตอไม้ใต้น้ำ ถ้าไม่ติดตอไม้นะครับ
นี่นะคะทุกคนแกงเหลือง ปลากดแม่น้ำเมยนะคะ ที่มิตรสรรหามาได้ มีพี่เขาแกงนะคะมีพี่คนนี้ พี่แกงใต้นะคะทุกคนนี่พี่เพชร พี่ใส่แว่น
ใต้เลยของแท้เลยอ่ะ
เอามาจากปากใต้เลย นี่ค่ะ พร้อมข้าวลุยค่ะ อยู่ในป่าก็อร่อยได้ค่ะ
ไง
ทุกคนเป็นไงบ้างพ่อวันนี้มาป่า
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
สุดระทึกอ่ะวันนี้
ครั้งแรกในชีวิต
สุดระทึกวันนี้อยู่ในป่า
เป็นไงบ้างแกงเหลือง
มองไปข้างหลัง มองมาในถ้วยก็หิวเหมือนกันแต่ต้องกินก่อนไง กินอย่างอื่นนะไม่ได้กิน
ไหนฉายไปในป่าดิ ข้างหลังข้างหลัง นี่นะทุกอ้าว นี่นะคะทุกคนป่าข้างหลังดิ มันคือป่า ทั้งนั้นเลยนะทุกคน ป่าทั้งนั้นเลย
เป็นไง
เปล่าก็ถ่าย
ว้ากินเปล่ากินเปล่า แกงเหลืองเนี่ยเต็มเลยพี่ให้มาเต็มเลย
แต่ยอดเป็นไงแกงเหลือง
ยังไม่ได้กินให้มันให้ถืออยู่เนี่ย
เอาชิมเอาชิมเอาชิม
เอาอีกเลย นี่มันสายใต้โดยแท้เลยนะเนี่ย
ก็
ฮะ
เป็นไง
แกงสายใต้แท้ๆเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวลองดีนี่
ระวังสำลัก
ยิ่งกินยิ่งใช่เลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เลยอ่ะ
แซ่บ
โอ้โห
อร่อยของจริง
เด็ดว่ะ
โอเค
จริงๆแล้วเรื่องที่ สนใจมากสุดก็คือ เรื่องที่ปลาใหญ่ที่เป็นเจ้าที่ที่เราบอกเจ้าที่ว่าพี่เนี่ยเราจะคุยกันสองเรื่อง
ถ้วยมัน ของรวมทิ้ง
หนึ่งเรื่องคือเจ้าที่เป็นเจ้าที่เรา
ฮะ ไม่ อิ่มเอาอิ่มเลย
อันนี้ปูอะไรไม่รู้
เด็กนะ เอ้ย ไฟนั่นก็ได้นะ
ยิ้มแย้มไหม
ยิ้มเหมือนกับยิ้มยิ้มอ่ะ
ผมเคยเห็นในคลิปว่ามันจับกันแบบนี้แหละตามป่า แล้วมันไปตำทำน้ำพริกปูแล้วเรามาทอดกรอบ
ปกติเลยแต่เราแค่ไม่รู้ว่าใครวะ
ไปทำเป็นน้ำพริกเนี่ยโห
นี่ก็การเป็นการเอาตัวรอดอยู่ในป่าทีหนึ่งใช่ไหมพี่ถ้าเราไม่มีอะไรกินจริงๆทอดเลย
ใช่ครับพี่ ลงเลยฮะ หมดเลยนะครับ
ได้
ผมพี่
ปูน้ำจืดเหรอ มันคือปูอะไร
ไฟไม่แรง
นี่คือการอาบน้ำในแม่น้ำเมยตอน5 ทุ่ม
น้ำแดงแจ๋เลย
ตอน5 ทุ่มนะทุกคนแล้วคือแบบ น้ำก็คือแบบเป็นน้ำแบบน้ำป่า
น้ำแดง
น้ำแดงแดงน้ำแบบสกปรกแล้วถ้ายิ่งเหยียบมันก็ยิ่งขุ่นอะดิ
โอ้ อย่าไปคิดเยอะครับ
คิดบ้าง ตอนแรกก็ไม่ต้องคิดเยอะแต่ตอนนี้คิดบ้าง
โอเค
ไม่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ผมเคลียร์พี่มานอนฝั่งนี้ครับเดี๋ยวผมไปเอามีดมาเคลียร์ให้แป๊บนึง ผมเคลียร์แป๊บเดียว
กูลงไปจะเบียร์เสียบหลังกูไปเนี่ย
เดี๋ยวผม
เขาใส่อย่างนั้นแหละ เขาสั่งอยู่ไหนพี่
นี่ก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงดิเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เช้านี้นะทุกคน
ไฟกำลังดีเลยนะเนี่ยเร็วๆดิ
ยังอยู่ในป่าอยู่ค่ะ
อุ้ย
หุงข้าวหาข้าว
ถึงว่าไงคุณจิระ อ้าวไอ จะเริ่มจากอะไรก่อนครับพี่จิระ
หุงข้าว
ปิดโฟ โอเค ปิด มับ ปุ๊บ เจอกันข้าวสุก
ต้องการ
เจอกันข้าวสุกครับอุ้ย
เดินทางกลับกันดีกว่าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ใส่ไหมพี่ เดี๋ยวไปอีกสองอัน
ว้าว
เป็นหมูสับได้ไหมพี่ครับ
ได้หมด
เพราะว่าหมู
หรือว่าจะเอาหมูกรอบของผมก็ได้นะครับ
ไม่เอา
ไม่เดี๋ยวรอ
นี่ใครสั่ง
ได้สองใช่ไหมครับ
แล้วผมเอาแล้วเดี๋ยวผมจับหมูสับก่อนครับผม
เดี๋ยว พี่เสียไข่ ปึ๊บออกมาก่อน ไปพี่สัน ค่อยๆแก้เกมไปเรื่อยแก้เกมไปเรื่อยแล้วสักวันหนึ่งหวังว่าจะ มา ขน ปลากดทำแกงเหลืองสัก48 ตัน ออกจากแม่น้ำเมยนะครับเป็นการ เจอกันครั้งแรกของพี่กบพี่สันนะครับ
ได้แล้วครับผม
สนุกไหมครับพี่กบครับ
สนุกครับผมสนุกมากครับผมยังแบบคือไปกับพี่เขาแค่ช่วงเช้าครับเมื่อวานไม่ได้ไปแบบโหได้เยอะตัวหนึ่งครับเจอตัวนึง
เมื่อเช้าเมื่อคืนคุณมัวแต่เติมอะครับ
สุขภาพ
ตัดภาพไปในเต็นท์เลยครับ การแพทย์อะ
การแพทย์ครับ การแพทย์
คุณมัวแต่เติมอะเติมใหญ่เลยอะ ก็นั่นแหละครับก็คงจะได้เห็นพี่กบไป featuring กับพี่สันแน่นอนพวกพี่ก็คงจะแวะเวียนไปหาพี่สันแล้วก็ถ้ามีเกมสนุกๆก็อยากจะเชิญ มิสเตอร์สันมาร่วมทริปกับเราอีกนะครับขอบคุณคุณพ่อน้องกบด้วยนะครับน้องกบแฟนพี่สันน้องกบไมเมสวนด้วยนะครับ
ขอบ
คุณนะครับที่มาร่วมทริปกันหวังว่าจะได้ร่วมสนุกกันอีก ตอนนี้มี Product เสียดายเมื่อวาน แต่เมากันหมดนะไม่มีใครขายของให้น้องเลย F16 เป็นไฟฉายยังไงพี่สัน
ก็เป็นไฟฉายสายแคมปิ้งสายเดินป่ามีหมดของผมก็มีสามารถเป็น power bank ได้ ถ้าสนใจทักมาในข้อความเพจหรือว่าในเพจผมดีกว่า
เป็น power bank ได้ด้วย เป็นไฟส่องกินข้าวได้ เป็นไฟส่องดำน้ำก็มี
หาปลาแบบว่าทุกแบบทุกอย่างเลยเกี่ยวกับทั้งสายเดินป่าสายหาปลา
ทักมาทางเพจของสยามฟิชชิ่งครับ ส่วนพี่กบตอนนี้มี product อะไรไหมครับกำลังมา
product กำลังมา
สบู่
ยังไม่มีครับผม เดี๋ยวพักผ่อนหย่อนก่อน
พักผ่อนหย่อนหำก่อนนะ
ครับ
โอเคครับ ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเราอยู่กันที่นี่อีก 4-5 วันนะครับ ก็จะอีก EP หนึ่งอีกทีมหนึ่งจะมาลืนนี้ก็คือลุงน้อยกับน้าต้อมด้วย ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งเลย
ห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่า
อันนี้ก็น่าสนใจ
ประสบการณ์ของลุงน้อยกับต้อมนี่ต้องเรียกว่าอาจารย์ตามล่าปลากดคัง
เราก็ว่าถ้าปลากดคังก็ต้องเขาน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทยนะ
ใช่เบอร์หนึ่ง
แต่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเจอกับน้ำที่แรงขนาดนี้ที่ภูมิประเทศที่เขาไม่เคยรู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ติดตามนะครับ วันนี้พวกเราขออนุญาตแดกเหล้าเสพยาบ้ากันก่อน บ๊ายบาย
จัดไปครับผม
มีช้อนสั้น
มาเด้อมาเสพยาบ้าน้ำกัน
อ๋อ
กินผัก
อ้าวช้อนยาวไม่มีมีช้อนสั้น
โอ้ no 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 no
ว้าวส้มตำกะหรี่ส้มตำที่นี่เราลองชิม
แน่นอนเลยเราดูเลย
เอาส้มชิมดิ
สาวๆจ๋าน้องคะ
น้องก็หรอ
พี่ฝากเอามือถือพี่หน่อยได้ไหมครับโทรศัพท์ผมอ่ะ
แค่กลิ่นก็หอมแล้วนะ
น่ากินมากเลยกัดช้อน
ฝากให้หน่อย
เด็ด
ปลาร้าเป็นไง
นัว
อ่ะกินกินกินพี่หอมว่ะ
หอม
เอาดิเอา
นั่งกินเหล้าดูสวยไลฟ์สด
คนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือเอากินกับข้าวด้วย
อ้าว
อ๋อ
นัว
เป็นไงอ่ะ
บ้านที่เด็กเยอะ
โรงเรียนมั้งเนี่ย
กลับจากโรงเรียน
ลูกผมได้ขวบหน่อยๆคนเล็ก โตคนโตไอ้เก้ากี่ขวบ